สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Max Khonkaen และ Max Group ในสัปดาห์นี้นะคะจิ๋วพาเพื่อนๆมาอยู่ที่โรงแรม Narakul resort hotel ค่ะ และตอนนี้นะคะจิ๋วกำลังจะเข้าไปในงานเปิดตัวของ Feel Good Terrace ค่ะ เราเข้าไปดูกันดีกว่านะคะว่าภายในงานจะคลึกครื้นขนาดไหน ไปกันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะจะอยากจะทราบคอนเซ็ปต์ของที่นี่หน่อยค่ะ
ค่ะ Narakul Resort ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ เป็นการเอ่อทำโรงแรมสไตล์บูติกรีสอร์ทนะคะ ที่เน้นการออกแบบที่ทันสมัย แล้วก็เน้นความหรูมีระดับให้กับลูกค้าที่เข้ามาพักผ่อนนะคะ ก็คือว่าคอนเซ็ปต์จริงๆแล้วเนี่ยก็คือว่าอยากจะให้ลูกค้าที่เอ่อผ่านผ่านขอนแก่นเข้ามาแล้วก็แวะเรานะคะ พอแวะเราแล้วเขาจะเห็นเอ่อทั้งความสวยงามของงานศิลปะนะคะ แล้วก็เห็นทั้งความสะดวกสบายของการใช้ที่นอนแล้วก็ของสุขภาพค่ะรวมถึงบรรยากาศโดยรวมของที่นี่ค่ะ
ค่ะแล้วจุดเด่นของที่นี่นะคะคืออะไรคะ
จุดเด่นของที่นี่ก็คงจะเป็นเรื่องของห้องพักนะคะ ที่เราเน้นความเอ่อสบายอย่างมีระดับให้กับลูกค้านะคะ ก็คือเอ่อการตกแต่งที่มีศิลปะเข้ามาเกี่ยวข้องภาพรูปในโรงแรม จะได้รับการวาดภาพจากอาจารย์สอนศิลปะนะคะ ทั้งโรงแรมแล้วก็ในตัวส่วนของ Feel Good Terrace แล้วก็ Feel Good Karaoke ก็คือเรามีห้องคาราโอเกะ วี ไอ พี สิบเจ็ด ห้องนะคะ แล้วก็เอ่อมีส่วนของ Terrace ที่มีดนตรีหลากหลายแนว โดยเฉพาะแนวแจ๊สนะคะ ที่ไม่ได้มีวงเอ่อในขอนแก่นเล่นในสไตล์นี้เลยค่ะ
ค่ะแล้วที่ตั้งของที่นี่นี่อยู่ตรงไหนกันคะของขอนแก่น
ที่ตั้งของที่นี่นะคะสะดวกนะคะ เพราะว่าถ้ามาจากกรุงเทพนะคะเอ่อจะอยู่ติดถนนมิตรภาพเลี้ยวซ้ายเข้ามาทางมหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งเป็นมหาลัยประจำจังหวัดขอนแก่นนะคะ จากซอยเข้ามาประมาณ สอง กิโลเมตรนะคะ เราเลี้ยวซ้ายมาตามป้ายมาเรื่อยๆ เราก็จะเห็นรีสอร์ทที่อยู่กลางทุ่งนาที่มีแต่ความร่มเย็นนะคะ
บรรยากาศก็เย็นมากๆเลยนะคะ
ใช่ไหมคะค่ะ
แล้วตอนนี้จิวอยากจะให้พี่อ้อนะคะ ฝากอะไรถึงชาวแม็กซ์หน่อยค่ะ
ค่ะ ก็หวังว่านะคะจะมีชาวแม็กซ์นะคะเข้ามาร่วมกิจกรรมกับเรานะคะ แล้วก็ท่องเว็บกันเยอะๆ ดูเอ่ออย่างดูวันนี้แล้ว แล้วก็คงจะพาเยี่ยมชมห้องพักแล้วก็บรรยากาศวันนี้นะคะ แล้วก็หวังว่าชาวแม็กซ์จะมาใช้บริการเรา นะคะ แล้วก็จะได้รู้จักกันในโอกาสต่อไป
ค่ะขอบคุณพี่อ้อมมากนะคะ ค่ะและตอนนี้นะคะเราจะเข้าไปสัมภาษณ์ผู้ที่เข้ามาร่วมงานเปิดตัวของ Feel Good Terrace กันค่ะ สวัสดีค่ะขอสัมภาษณ์นิดนึงนะคะมาจาก Max Khonkaen ค่ะ
ครับ
ค่ะชื่ออะไรคะ
ถามนี่ดีกว่า
อ๋อค่ะชื่ออะไรคะ
อ๋อ ชื่อเป้ครับ
ค่ะแล้ววันนี้มากันกี่คนคะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกคนครับ
ค่ะแล้วเป็นยังไงคะกับบรรยากาศของ Feel Good Terrace ในวันนี้ค่ะ
ก็จริงๆชอบครับบรรยากาศแบบนี้ถือว่ามันมันแต่ว่ามันถึงจะอยู่นอกหน่อยแต่ว่าบรรยากาศดีมากครับ
ค่ะเราชอบวงดนตรีที่เขาเล่นไปไหมคะ
ก็กำลังตั้งใจฟังอยู่ครับเพราะดีฮะ
อ๋อค่ะขอให้เป็นค่ำคืนที่สนุกสนานนะคะ
ครับ
ค่ะพี่ชื่ออะไรคะ จ้ะอ๋อแล้ววันนี้เป็นยังไงคะบรรยากาศบรรยากาศวันนี้ค่ะ ไทยด้วย ด้วย อ๋อแล้วชอบวงดนตรีที่เขาไหมคะ ชอบชอบ ขอให้สนุกมากๆนะคะ
She's hot, ah, ah, she's hot. Come on, come on, she's hot, ah, ah, she's hot. Come on, come on, she's hot, ah, ah, she's hot. Come on, come on, she's hot, ah, ah, she's hot. Come on, come on.
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับงานเปิดตัวของ Feel Good Terrace ค่ะสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ได้มานะคะจิ๋วก็เก็บภาพบรรยากาศต่างๆมาให้ชมกันแล้วค่ะสำหรับ Max Group ในสัปดาห์หน้าจะเป็นยังไงนั้นต้องติดตามชมกันให้ได้นะคะสำหรับวันนี้จะต้องลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ